สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมยูโรยศวรรณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในกองละครลวงครับซึ่งวันนี้พิเศษสุดๆไปเลยครับเพราะว่าใกล้จะปิดกล้องแล้วเหลือคิวสองคิวเท่านั้นเองเรามี food support มาหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หกคันจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งกองละครที่ไม่เคยเงียบเหงาจริงๆค่ะสำหรับเรื่องลวงไม่ว่าจะเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรมักจะมี food support จากบ้านแฟนคลับของนักแสดงแต่ละคนนำอาหารเครื่องดื่มมาให้ทีมงานที่กองนี้อยู่เสมอล่าสุดเป็นคิวเกือบสุดท้ายใกล้จะปิดกล้องถ่ายทำแล้วงานนี้แฟนคลับของพระนางยูโรยศวรรธน์และกานต์ณัฐชาจึงนำ food support มาให้แบบจัดเต็มพร้อมด้วยแหม่มวิชุดาก็นำอาหารมาที่กองด้วยเช่นกันค่ะ
คันแรก
ได้เป็นบิงซูเป็นของยูโรและการ ครับผมยูการขอบคุณมากๆเลยสำหรับบิงซู
ขอบคุณนะคะ
เย็นๆหอมๆหวานๆนะจ๊ะ
อืม
ไปกันต่อไปกันต่ออันนี้
อันต่อ นี่ของหนูเป็นข้าวโพดค่ะ
โอ้ว้าว
กินหรือยังกินหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
ข้าวโพดชีสใช่ไหมคะ
โอ
เฮ้ยมันมีชีสด้วยคุณ
้ หนูเลยค่ะ
คือหนูชอบกินข้าวโพด
อ๋อ
ไม่ข้าวโพดก็น้ำส้ม
อ
ครั้งนี้เป็นข้าวโพด
ืม
ใช่เป็นขับรู้ใจ
ไปไปกันต่อ อันนี้ของพี่แหม่ม
พี่แมม
อ่ะเอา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  ครับเอาเดี๋ยวมาเอานะครับ อ้าว โอ้โหไวมาก
เขา ดีดนิ้วได้เลยวันนี้ของพี่ยู
อันนี้ ของยูโรอันนี้บ้านยูทิ
อันนี้แจกบอก
อันนี้ ลาบูบู เจ้าของยังไง
<laughs>
อันนี้เป็นรสนี่ไงน้ำหวานน้ำหวานชากาแฟมาดับร้อน
ใช่
อันนี้นมเย็นของยูโรแต่เอ็นดูหนูการ
ขอบคุณนะคะ อันนี้บ้านพี่ยูใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นไอศครีมอร่อยกินแล้วกินหมดไปเอาไหมหนูเอาไหม
กินแล้วเหรอหนูยังไม่หมดเลย
ใช่ หนูเอาไปให้หมดเลยอันนี้ก็เป็นบ้านอันนี้บ้านยูพิง
อ๋อบ้านยูพิง
อันนี้บ้านยูพิงเข้ากล่องตอนนี้มาอย่างนี้
เห็นเห็นเราดันมาตอนเห็นอยู่
มาอย่างนี้ของคุณคิริน
อ่า
อันนี้ของคุณคิรินเอง
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวอ่าเอาไหมกินไหม จิ้มจิ้ม
ไม่ไม่ได้อันนี้ของหวาน
นี่นะครับไปครบแล้ว
มีรูปด้วยมีรูปด้วย
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสำหรับกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้รวมไปถึงขอบคุณแทนพี่ๆทีมงานด้วยที่แบบได้ได้ทานของหวานๆเติมพลังกันในวันที่แบบทำงานค่อนข้างหนักในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องลวงครับตอนนี้ก็ปิดกล้องแล้วแหละครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อีกหนึ่งสาวที่แสดงเรื่องลวงเหมือนกันก็คือแพมสุชานุชนอกจากงานละครแล้วแพมยังมีธุรกิจครอบครัวที่กำลังสานต่อด้วยเช่นกันค่ะกับธุรกิจผ้าพื้นเมืองไทยลื้อที่ทางบ้านของแพมทอผ้าเองกับมือ ซึ่งเราจะเห็นแพมใส่ถ่ายรูปถ่ายคลิปลง Instagram อยู่บ่อยๆ เจ้าตัวบอกว่าภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าพื้นเมือง นอกจากจะสวยงามแล้วยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้หลายๆคนได้รู้จัก ซึ่งตอนนี้หน้าที่หลักของแพมที่เข้ามาช่วยครอบครัวก็คือการทำแผนโปรโมทเตรียม
ใช่ค่ะมาช่วงนั้นนะคะ
present ให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เริ่มสนใจผ้าพื้นเมืองกันมากขึ้น
เอ่อ ใช่
พอมีเวลาว่างจากการถ่ายทำละครสาวแพมก็มานั่งทำ presentation เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จะเป็นแบบ แพมพัตรา ที่มาจากคำว่าพัตราภรณ์ที่แปลว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็เลยใส่ชื่อหนูไปว่าแพมพัตราตอนแรกยังไม่ได้เรียกว่าธุรกิจแบบเต็มปากเนาะเพราะว่าเหมือนเหมือนท่อเหมือนพ่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่แล้วมีคนถามว่าเฮ้ย ผ้าถุงผ้าอะไรซื้อที่ไหนใครทำเป็นของที่บ้านหรออะไรอย่างเงี้ยหนูบอกของที่บ้านเองช่วงนี้ก็มีต่างชาติเข้ามาดูเยอะมากด้วยค่ะอยากโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวด้วยค่ะให้มาท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าผ้าทอที่บ้านหนูเนี่ยเขาจะได้เรื่องของบรรยากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมในการทอด้วยคือน่าจะเป็นหมู่บ้านที่แรกแล้วก็ที่เดียวในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายที่เป็นการทอผ้าริมแม่น้ำโขงเลยคือโชคดีมากที่มีแต้มต่อในเรื่องของวัตถุดิบอยู่แล้วแล้วก็ทรัพยากรเราพร้อมทุกอย่างพร้อมขาดแค่เรื่องของการโปรโมทอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะช่วยโปรโมทตรงนี้ไม่อยากให้หายไปเพราะว่าเป็นอะไรที่ unique เนาะนอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์เรื่องวัฒนธรรมแล้วอะหนูก็อยากให้ กลุ่มหัตถกรรมแม่บ้านที่เขาทอผ้าทอไทยเรือค่ะได้มีรายได้เพิ่มด้วยแล้วก็ได้มีอาชีพถ้าใครสนใจสามารถตามใน ไอ จี หนูได้เลยก็จะมี ไอ จี ของร้านนะคะชื่อว่าแพมพัตตาค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับมาช่วงนี้ยังมีละครของผมอีกหนึ่งเรื่องมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับคนกล้าท้าชน
มาที่ละครคนกล้าท้าชนคืนนี้ค่ะ ยูโรยศวรรษยังคงหนีต่อ เพื่อหาความจริงให้ตัวเอง ซึ่งโชคดีที่มีตำรวจน้ำดีอย่างจอร์จ ฐปนัทหนุ่มสุรวุฒิและพีพีพัชยาช่วยหาหลักฐาน และทางหนีทีไล่อยู่ห่างๆ และคืนนี้ยูโรเจอหลักฐานสำคัญที่คิดว่าตัวเองพ้นคดีแน่นอน จะเป็นอะไรต้องมาลุ้นพร้อมกันคืนนี้ แต่บอกเลยว่าทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เพราะกลุ่มคนร้ายก็หมายเอาชีวิตหมู่ทองดีให้ได้ เขาจะหนีได้อีกนานแค่ไหนมาเอาใจช่วยกันค่ะ
ครับก็ ฝากติดตามคนกล้าท้าชนนะครับแล้วก็ฝากตัวละครทองดีด้วยนะครับก็อยากให้มาเชียร์แล้วก็มาช่วยลุ้นในการจับผู้ร้ายหรือว่าจับโจรต่างๆว่า ทองดีจะสามารถทำสำเร็จไหมด้วยความที่ยศเขาแค่สิบตำรวจโทก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
คนกล้าท้าชนกำลังมันห้ามพลาดนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆที่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำนักแสดงแอมพีรวัตร ฤทธิ์วิชยพงศ์ ดรีมปุณฤกษ์ แพมสุชานุช พร้อมด้วยทีมผู้ประกาศข่าวปุ้มเปรมสุดา สจีวงศ์อำไพและบัวโบบูชาไปร่วมบรรจุถุงยังชีพพระราชทานจำนวน ห้าพัน สองร้อยห้าสิบ ถุง เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนและประสบเหตุอุทกภัย ในงานนี้ยังมีกำลังพลทหารจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนอาสาสมัครมาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
พาน้องๆมานะครับร่วมกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับผมเตรียมชุดยังชีพนะครับที่
ครับผม ใช่ช่วยผู้ประสบภัยใช่ไหมครับที่
หมายถึงว่ายังนะครับแค่เตรียมว่าจะมีน้ำท่วมฉุกเฉิน
อ่าครับผม
ไม่เคยทำกิจกรรมจิตอาสาที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนค่ะ โอ้ยเราขมักเขม้นกันมากเลยสนุกสนานกันมากค่ะ
ครับผม
วันนี้ห้ารอบครับ เดินแล้วมันรู้สึกมีความสุขทุกรอบที่เราจะต้องเดิน
ช่วงนี้ที่มีเหตุฝนตกหนักฝนตกสะสมยังไม่ใช่ช่วงพีคนะช่วงพีคสุดๆเนี่ยคือกันยาตุลาช่วงนั้นแหละแล้วถ้าเกิดว่ามีการเตรียมความพร้อมเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก็พร้อมลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทันทีค่ะ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กับไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบสี่ หลังจากพักหายไปนาน สี่ ปี กลับมาครั้งนี้พิเศษและปังกว่าเดิมค่ะ เปิดกว้างให้คนมีฝันพร้อมพลิกรูปแบบให้ล้ำสมัยเพื่อคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ด้วยการเปิดรับสมัครแบบหลากหลายเพศ ทั้งหญิงชายและ trans women เพื่อส่งเสริมอาชีพนางแบบนายแบบของไทยให้เข้าสู่ระดับสากล และสร้างโอกาสในการก้าวสู่วงการแฟชั่นและวงการบันเทิงค่ะ ซึ่งกระแสตอบรับในโลกโซเชียลสร้างความฮือฮาไม่น้อยกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ของไทยซุปเปอร์โมเดลในปีนี้ แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายและรอเตรียมตั้งหน้าตั้งตาชมเลยค่ะ ใครที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีเตรียมตัวให้พร้อม เริ่มส่งใบสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Ch7 ดอท คอม สแลช ที เอส เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ